สวัสดีครับกรรมการทุกท่านครับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในเวลานี้ครับเรากำลังทำงานเพื่อแก้ปัญหาสำคัญเรื่องหนึ่งของประเทศเราก็คือเรื่องของสังคมสูงอายุซึ่งจริงๆคำพูดคำนี้เนี่ยสองปีก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคำที่เราได้ยินทั่วไปแต่มันไม่ได้เป็นปัญหาของผมเท่าไหร่นักจนกระทั่งคุณแม่เป็นเส้นเลือดในสมองแตกครับ หลังจากกลับจากโรงพยาบาลเนี่ยคุณแม่โชคดีที่เราได้คุณแม่กลับมานะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณแม่นะไม่ถนัดในการเดินเราก็รู้สึกว่าทำไงถึงจะทำให้คุณแม่ได้มีปลูกต้นไม้ได้ก็คิดถึงเรื่องการปลูกผักปรากฏว่าก็ทำให้มีชีวิตชีวากลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ไปเล่าเรื่องอย่างนี้ครับให้เพื่อนๆฟังเราเลยคิดว่าการปลูกผักเนี่ยมันช่วยเยียวยาฟื้นฟูผู้สูงอายุได้ดีแต่ถ้าจะทำได้ต้องมีใครสักคนหนึ่งคอยช่วยดูด้วย กระบวนการที่เราทำนะครับคือเราก็ทำสวนผักแบบนี้ครับสำหรับบ้านที่อาจจะมีพื้นที่น้อยนะครับโดยเลือกผักนะครับ หลายๆชนิดที่เหมาะสมกับสภาพข้างบนเป็นสลัดเพื่อแสงมากหน่อยตรงกลางเป็นต้นอ่อนแสงน้อยหน่อยนะครับแล้วก็ข้างล่างเป็นเห็ดเนี่ยคือไม่ต้องมีแสงเลยก็โตได้
แล้วราคาถ้าผมจะสั่งเนี่ยนะครับ ราคามันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ใกล้เคียงหรือถูกกว่าที่เขาซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะครับ
เสน่ห์ของคุณที่คุณเริ่มตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะก็คือว่าคุณปลูกผักให้ผู้สูงอายุปลูก
ครับ
จากนั้นคุณก็เอาผักใส่แพคเกจจิ้งแล้วไปส่งที่ที่บ้านของผู้ซื้อ
ที่ลูกค้าใช่ครับ
และคุณภาพคุณจะคุมยังไงครับ ถามว่าถ้าคุณเอาไปปลูกตามบ้านต่างๆ คุณจะมั่นใจไงว่าคุณภาพเมื่อคุณเอาของไปวางแล้วมันมันดีเพียงพอ
ใช่ครับเรื่องนี้คือสิ่งที่ที่เราถึงมาที่ Win-Win War Thailand เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการคือใช้งบประมาณก้อนหนึ่งเนี่ยพัฒนาระบบที่เรียกว่า Trace Back System เพราะในการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยครับเราสามารถบันทึกเป็นรายสัปดาห์ตามการเข้าไปทำงานในพื้นที่ของบ้านผู้สูงอายุเนี่ยเก็บเป็นล็อกไว้แล้วก็ให้ตัวนี้เป็น คิว อาร์ code ไปบนแพ็คที่เห็นเนี่ยครับลูกค้าที่ซื้อแต่ละแพ็คจะสามารถสแกนได้ว่าแพ็คนี้ปลูกจากบ้านไหนกระบวนการผ่านมาเป็นยังไงผู้บริโภคมั่นใจคุณภาพสินค้าได้ครับ
ดูเหมือนว่าเอ๊ะเหมือนจะมีสร้างรายได้ นะครับหรือจะเป็นงานอดิเรกผู้สูงอายุเอาแบบชัดๆเลยว่าสุดท้ายแล้วสังคมจะได้อะไรจากที่พี่จะทำเนี่ยครับ
ครับ งานที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยครับเป็นงานที่ผู้สูงอายุทำได้ดีกว่าคนทำงานที่ไปเช้ากลับเย็นนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย คุณภาพของงานที่ทำให้ผู้สูงอายุอยู่ได้อย่างเป็นคนที่มีคุณค่ามีศักดิ์ศรีในสังคมเนี่ย
อ่ะอ่ะสรุปหน่อยว่าแล้วผู้สูงอายุได้อะไร
ถ้ามีพื้นที่พอประมาณเท่านี้จะได้ประมาณ สี่พัน กว่าบาทต่อเดือน
สี่พัน บาทต่อเดือน
ใช่ครับซึ่งซึ่งตัวเลขนี้ตรงกับที่มสววิจัยไว้ว่าผู้สูงอายุที่ไม่ได้เตรียมการทางการเงินไว้เนี่ยต้องพึ่งพาลูกหลานโดยเฉลี่ยประมาณ สี่พันห้าร้อย ซึ่งเป็นโจทย์
ตอนนี้ตอนนี้ทุกคนเข้าใจ willing ของคุณเนาะว่าอยากทำให้
ครับ
ผู้ใหญ่เนี่ยรู้สึกเห็นคุณค่าและมีคุณค่าจริงๆด้วยต่อในในสังคมนะครับแต่ผมอยากเห็นความฝันของคุณมากกว่าว่าจริงๆแล้วในฝันของคุณอ่ะคุณอยากช่วย
ครับ
ผู้สูงอายุมากขนาดไหน
โครงการของเราเนี่ยครับในภายในสามปีเนี่ยเราอยากจะดูแลผู้สูงอายุได้ประมาณ สองหมื่น ขึ้นไปครับ สองหมื่น บ้านขึ้นไปแต่ว่าก็เป็นจำนวนที่เราคิดว่ายังไม่เพียงพอเพราะว่าผู้สูงอายุในกรุงเทพเนี่ยมีเป็นหลักแสนเลยที่ที่น่าจะมีปัญหาแล้วเราน่าจะช่วยได้ก็เป็นโจทย์หนึ่งครับที่เรากำลังต้องการที่จะพัฒนาทั้งในแง่ของพื้นที่และจำนวนผู้ที่เราดูแลครับ
ผมว่าเราได้ข้อมูลค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะครับอยากจะให้กรรมการลองตัดสินใจว่าจะเป็นยังไง
ครับผม
พี่ป้อมว่าไงครับ
ผมเห็นด้วยครับ และยิ่งโมเดลนี้ลงเขาเรียกว่ามัน win ทั้งแบบธุรกิจ แล้วก็ในแง่ของผู้สูงอายุ แล้วก็ในแง่ของคนรับประทานนะมันมัน win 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 เลยผมว่านะครับ ฉะนั้นตัวนี้ผมให้ผ่านเลยครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็อยากรอทานด้วยครับ
ในฐานะบก.นิตยสารบ้านและสวนนะจริงๆผมทำหนังสือที่เกี่ยวกับการเกษตรเยอะมากแล้วรู้ไหมว่าคนที่อ่านไม่ใช่เกษตรกรนะครับ
ใช่ฮะ
คนเมืองครับ ทุกคนอยากมีบ้านนอกเป็นของตัวเองทุกคนอยากปลูกผักกินเองต้นสองต้นก็ภูมิใจแล้วครับแต่เนี้ยมันทำให้ไม่ใช่แค่คนแก่หรือผู้สูงอายุคนนี้ภูมิใจนะหลานเขาก็ภูมิใจ คนซื้อก็ภูมิใจผมอยากให้อันเนี้ยทำได้จริงๆนะครับสนับสนุนครับ
ขอบคุณครับ
พี่อ้อ
คุณวินคุณชนะใจฉัน คุณชนะใจสังคม แต่ในแง่ธุรกิจเนี่ยดิฉันคิดว่ายังสามารถที่จะทำอะไรได้อีกเยอะมากกว่านี้
ครับ
อยากจะสนับสนุนค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ชอบมากนะคะ อยากฟังต่อค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับชอบนะครับ เพราะว่าความคิดทางธุรกิจเนี่ยก็คิดมาครบถ้วน เชื่อว่าตั้งใจทำเนี่ยคงจะวินแน่นอนไปต่อนะครับ
ขอบคุณมากครับ
วินวินครับ
โอเคครับผม
ครับ